สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆจะไปทุกคน
เออโอ้เด็กๆยังไม่ทุกคน น้องเมย
ชอ บไปโรงเรียน
เออ
ชอบไปโรงเรียน
วันนี้น้องเมยเพิ่งกลับถึงบ้านหลังจากไปเรียนมานะคะ เมื่อเช้า มาถึงบ้านก็มาเล่นของเล่น ไหนทำกับข้าวสิ ทำกับข้าวให้แม่ดูสิ
อาชีพ
เนี่ยอะตอกตะลอกตอกแตก มาแล้ว
ถ้าท่านถือกับแอนนี้เหรอ
ซื้อกับข้าวหน่อยหิว
โอเค
มีอะไรกินบ้างเอ่ย
ยำยำมียำยำมี อาไข่กินด้วย
ขอเป็นพิซซ่าได้ไหม
โอเค พี่ทาเด้
พิซซ่าอยู่ไหน
พี่ทา
พิซซ่ากับขนม
ขับขนมหนูนี่
เอาพิซซ่าชิ้นนั้นด้วย
ฮะ
พิซซ่าชิ้นนั้นด้วย
นี่นะ
ไม่ใช่พิซซ่าชิ้นนั้น
นี่
นี่อีกอันหนึ่ง
นะ
ใช่แล้ว
อันนี้ไม่ให้
เอาโยนกล้วยทิ้งทำไม เอากล้วยมาต้มเร็ว
ไม่ โอเค
กล้วยมาต้มให้ฉันกินด้วย
โอเคนี่มัน ของอ่าน
ต้มกล้วย ต้มกล้วย
จิบหาทำโอเคด้วย
เดี๋ยวนั่งรอนะ
โอเค
ทำนานไหมคะ
ทำงาน
ทำนาน เดี๋ยวไปนั่งรอนะคะ
โอเคนั่งรอตรงนู้นได้ไหม
นั่งรอตรงไหน
เรารอตรงนู้น
อ๋อ รอตรงนู้น
นั่งรอชาดีทุกคน
โอเค
ไปบ้านชาดีก่อน
น้องเมยทำสิ
โอเค
นี่ สุกหรือยัง
ถูกแล้ว
เอาใส่จาน ใส่จานมาเส
นี่จานิ
ร์ฟ
นี่จาน
ใส่จานมาเสิร์ฟสิคะ
ตอน
ใส่จานมาเสิร์ฟเลย เอามา ให้ลูกค้าสิคะ โอเค
เก็บกิ้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เก็บ
ต่อไปทำเมนูอะไรเอ่ย
จะทำอากับอันนี้
มันคืออะไร
น้ำมันคือ อาพิว มันน้ำมัน
สปาเกตตี
โร้กบาที่
สปาเกตตี้
แล้วมาทอดกัน
ทำยังไงคะ
ไหนวะ เดี๋ยวนี้ อยากท่านเอาขุนหายจังเลย
ไหนทำยังไง
แต่นี่ไง
เอามาใส่เตาสิคะ ใส่เตาเลย ไม่เอาใส่เตาไม่สุกนะคะ
จี
เปิดเตาหรือยัง
เปิด ยังไม่ถูก
นอนรอเลยเหรอ ไม่แล้วมั้ง สปาเกตตี้ไหม้แล้วมั้ง
อุ้ยปฏิมาเด ปิดตัวแก๊ส ถูกแล้ว
เอาใส่ถ้วยเลย ใส่จาน จานอยู่ไหน
ไหนวะ นี่ตับ เจ้า หญิง เจ้าหญิง
อ๋อ เจ้าหญิง
เจ้าเต๋า
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อู้ อร่อยจังเลย ต่อไปทำอะไรอีกเอ่ย ต่อไปทำอะไร
มา จะมาทำพิซซ่า
ทำพิซซ่า
จะพิซซ่าดู
พิซซ่าหน้าอะไรคะ
จะพิซซ่ามา อาปุย
หน้าอะไรนะ
อาปุย
หน้าอาพุย
เนี่ย
มันเป็นยังไงเนาะหน้าอาพุยนี่กินได้ไหมเนาะ กินได้ไหมคะ แม่ค้าหลับเลยเหรอ
ขนาด
ระวังพิซซ่าไหม้นะคะ พิซซ่าไหม้แล้วมั้ง
อยู่ได้ไหม อีก ไหนวะ เด็ก เด็กเด็ก
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อร่อยจังเลย
มาที่
อันนั้นคืออะไรเอ่ยในกระทะน่ะ อันนั้นคืออะไรคะแม่ค้า แม่ค้าไม่ตอบ แม่ค้ามุ่งมั่นมาก <laughs> ปิดฝา
มัน ก็เกิดตั้งมา
สุกยัง
ถูกแง่นอนแล้ว
นอนรอเลยเหรอ
อัน
สุกหรือยังคะ ออกมาดูซิ แม่ค้าตื่นก่อน
ชื่อถูกเลย
เอาออกมาดูซิ โอเค สุกแล้ว เอามาให้ทางกล้องหน่อย
อันนี้เด็กเด็ก
โอเค
เด็กเด็ก
เอาบ๊ายบายกล้องก่อนค่ะ สุกแล้วบ๊ายบายกล้อง
บายบาย
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
โอเค
โอเค สวัสดีค่ะที่น้องเมย
ไปเลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
เจ็บคอแล้วอุ้ยก็มาอาจิม โอเค เอา รีบรีบ รีบ เย้ แม่นี่ฮะ งำ